เอาละครับทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมสเต็ปคนเดิมเหมือนเดิมนะครับผมกับรายการ Demo Story นะครับก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับกับการอัดรายการ Demo Story นะครับวันนี้ผมสเต็ปนะครับก็มีเรื่องราวจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังเหมือนเดิมนะครับผมแน่นอนครับสำหรับ Demo Story นะครับก็จะเน้นนะครับการเล่าเรื่องราวนะครับเป็นหลักนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในเส้นไทม์ไลน์ของประวัติศาสตร์หรือการเมืองใดๆเลยนะครับอาจจะเป็นเรื่องราวความเชื่อนะครับศาสนาแต่สำหรับวันนี้ครับเนื่องจากเหตุการณ์ในบ้านเมืองเราเนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับผมเนี่ยไม่รู้จะเล่าอะไรให้ทุกคนฟังเนี่ยครับผมก็เลยยำรวมมาเลยครับว่าเรื่องของโรคระบาดวัคซีนนะครับแล้วก็ลัทธิต่อต้านวัคซีนนั่นเองครับผมก่อนที่เราจะไปฟังนะครับหรือว่าเราจะเข้าเรื่องกันเนี่ยผมนะครับก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังนะครับคอนเทนต์ของพวกเรานะครับ Demo Podcast นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวข้อต่างๆนะครับข้างรัก The Series นะครับ Demo Story หรือตัว Demo Podcast เองหรือแม้แต่การชมคลิปในคอรัปสไตล์เองก็ดีนะครับผมตอนนี้นะครับยอดซับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมครับกด Subscribe นะครับกดไลค์งามๆให้กับเพจ Facebook ของเราด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่าครับอย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปนะครับวันนี้เรามีถึง3เรื่องนะครับยำรวมมาแบบเบิ่มๆให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องแรกเลยนะครับก็คือ10อันดับครับโรคระบาดนะครับที่เกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาติที่ผ่านมานะครับที่ก่อนจะเกิดโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยเรามีอะไรกันบ้างไปรับชมกัน อันดับที่10ครับโรคระบาดแอนโทนินนะครับเกิดขึ้นเมื่อปีคศ165นะครับแอนโทนินเนี่ยหรือจะเรียกได้ว่าเป็นโรคฝีดาษหรือไข้ทรพิษนะครับซึ่งโดยปกติของการเกิดโรคระบาดเนี่ยในสมัยก่อนนะครับมันมักเกิดจากการเดินทางของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับจากทวีปหนึ่งข้ามทวีปทำให้เกิดการนำเชื้อต่างๆนะครับจากต่างถิ่นเนี่ยเข้ามานะครับทำให้เชื้อเหล่านั้นเนี่ย เกิดการติดนะครับแพร่คนสู่คนสัตว์สู่สัตว์หรือสัตว์สู่คนนั่นเองครับซึ่งในครั้งนี้นะครับมันก็มาจากกองทัพโรมันนะครับซึ่งเดินทางไปเนียอีสต์นะครับหรือหมายถึงประเทศแถบเอเชียตะวันตกพวกตุรกีอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อไปรบเสร็จเนี่ยพอเดินทางกลับมาที่ประเทศตัวเองครับหรือกรุงโรมันนะครับหรือกรุงโรมนะครับ ก็นำเชื้อนี้ครับเข้าติดตัวมาด้วยแล้วก็เกิดการแพร่ระบาดนะครับในช่วงแรกเนี่ยคนนะครับติดแล้วก็เสียชีวิตไปเกือบ 2,000 คนต่อวันซึ่งโดยสรุปเนี่ยคนเสียชีวิตไปเกือบ 5 ล้านคนนะครับและได้ทำลายเศรษฐกิจการเดินทางนะครับในอินโดรามาเทรดไปด้วยนะครับผม 9 เหตุการณ์ Black Death นะครับแน่นอนครับถ้าพูดถึง Black Death เนี่ยเป็นโรคไหนไม่ได้เลยนะครับก็คือกามโรคนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับเหตุการณ์โรคระบาดของกามโรคเนี่ยมีมาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับในยุคอาณาจักรไบแซนไทน์กันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้เนี่ยในช่วงราวคริสตศักราช1346ถึง1353นะครับแล้วก็ไปอีกทีที่1855นะครับซึ่งกามโรคเนี่ยถ้าพูดกันโดยรวมเนี่ยก็คือระบาดกันอยู่ประมาณ3ครั้งนะครับซึ่งครั้งแรกนะครับก็เป็นในช่วงโบราณหน่อยนะครับผมจะไม่ขอพูดถึงเนาะครั้งที่2ครับเป็นการระบาดที่เกิดจากการเดินทางอีกครั้งครับระหว่างเอเชียไปยุโรปอีกแล้วครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับว่ากันว่าคนตายไป1ใน3ของโลกกันเลยนะครับก็ประมาณสัก 75-200 ล้านคนนะครับมันเริ่มจากอะไรครับมันเริ่มจากการที่มีกลุ่มนักเดินทางนะครับ นำเชื้อเนี่ยครับจากเอเชียนะครับเข้าไปที่ยุโรปโดยเริ่มที่ประเทศอิตาลีนะครับพอมันเข้ายุโรปได้ปุ๊บมันก็ทำงานของมันเลยครับกามโรคเพราะแต่ก่อนเนี่ยเรื่องยาเรื่องวัคซีนเองก็ไม่มีนะครับในการที่จะรักษาได้ตรงจุดแถมการแพทย์ในโบราณเนี่ย ก็ยังเรียกได้ว่าไม่ทันท่วงทีด้วยซากศพนะครับเรียกได้ว่ากองเป็นภูเขาจนซากศพที่เกิดขึ้นเนี่ยไหลไปตามแม่น้ำลำคลอง พอไหลไปตามแม่น้ำลำคลองครับทุกคนคงนึกภาพออกใช่ไหมครับก็เรียบร้อยครับจากแม่น้ำไปทุกคนต้องใช้น้ำนั้นอยู่แล้วก็ตายกันเป็นเบือเป็นผักเป็นปลาเลยทีเดียวครับซึ่งในการระบาดอีกครั้งนะครับอันนี้เกิดขึ้นในจีนก่อนนะครับแล้วก็ลามไปที่เอเชียฮ่องกงอินเดียอะไรต่างๆครับในครั้งนี้นะครับคนตายหรือว่าคนเสียชีวิตเนี่ยน่าจะประมาณที่15ล้านคนเลยทีเดียวนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนับครั้งที่3ของการระบาดของกามโรคนี้นะครับงั้นเราจะมาดูกันนะครับว่าไอ้กามโรคเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับซึ่งสาเหตุของการเกิดกามโรคเนี่ยครับมันมาจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ Yersinia pestis นะครับซึ่งเกิดขึ้นในการที่มันเนี่ยถูกนำเชื้อเนี้ยจากทวีปไปอีกทวีปหนึ่งแล้วก็เกิดการแพร่ระบาดนะครับผู้ป่วยในโรคนี้นะครับจะมีอาการในหลายแบบขึ้นอยู่กับสถานที่วันเวลาและก็ที่เกิดนะครับแต่โดยรวมเนี่ยผู้ป่วยจะมีลักษณะมีฝีมะม่วงนะครับขึ้นตามบริเวณข้อต่อของร่างกายนะครับอย่างเช่นอะไรขาหนีบคอรักแร้นะครับและผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีไข้สูงนะครับมีการอาเจียนเป็นเลือดนะครับและเมื่อติดเชื้อแล้วนะครับเชื้อฟักตัวเรียบร้อยเนี่ยก็จะเสียชีวิตภายในเวลา 2-7 วันนั่นเองครับซึ่งเราจะเห็นว่านะครับหลังจากที่เชื้อฟักตัวในผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วเนี่ยการเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวซึ่งความหมายของคำว่า Black Death เนี่ยมันมีอยู่2ความหมายครับก็คือว่าผู้ป่วยกามโรคขั้นสุดท้ายนะครับร่างกายเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเพราะว่ามันมีเลือดออกใต้ชั้นผิวหนังกำพร้านั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าภาพก็สยดสยองกันเลยทีเดียวนะครับผมและอีกในความหมายหนึ่งของ Black Death นะครับก็คือความน่าสะพรึงกลัวของโรคนี้ครับอย่างที่บอกนะครับในการระบาดอย่างเช่นในยุโรปเนี่ยคนตายกันเป็นกองเป็นภูเขาเลยนะครับซึ่งมันก็มีความหมายถึงว่าอารมณ์ที่เศร้าหมองอารมณ์ที่ขุ่นมัวแล้วก็ คือถ้าเราอยู่ในบรรยากาศนั้นนะเราเองก็คงแบบว่า อยู่ในอารมณ์มืดอารมณ์สีเทาอารมณ์สีดำนะครับถึงแม้ตอนนี้เราก็ยังเป็นนะครับ ในอันดับต่อไปครับในอันดับที่8นะครับ อหิวาตกโรคนะครับหรือการระบาดครั้งแรกของอหิวาตกโรคนะครับ First Cholera Pandemic ในปีคริสตศักราช 1817 นั่นเองครับซึ่งการอุบัติขึ้นของเชื้ออหิวาตกโรคเนี่ยเกิดขึ้นในรัสเซียเป็นครั้งแรกนะครับ พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับมากกว่า1ล้านคนเลยนะครับในตอนนั้นนะครับ เนื่องจากเชื้อโรคเนี่ยมันแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วใช่ไหมครับแพร่กระจายทางน้ำอาหารนะครับติดและยังติดไปกับทหารชาวอังกฤษนะครับที่นำเชื้อโรคเนี่ยไปแพร่ต่อที่อินเดียนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราต้องบอกว่าอินเดียเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษใช่ไหมครับก็จะมีชาวอังกฤษนะครับ ทั้งทหารทั้งผู้ปกครองอะไรต่างๆเนี่ยเดินทางแวะเวียนนะครับระหว่างเอเชียอินเดียแล้วก็กลับไปยุโรปนั่นเองครับก็ทำให้การแพร่เชื้อของโรคต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายมากอย่างที่ผมได้กล่าวไปในตอนแรกนะครับจนในปี 1885 นะครับมีการ ผลิตวัคซีนนะครับที่จะยับยั้งของอหิวาตกโรคขึ้นมาได้นะครับก็ทำให้โรคนี้เบาบางลงนะครับถึงแม้ว่าจะมีการระบาดอยู่บ้างเป็นเนืองๆนะครับแล้วก็มีการระบาดครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ต่อไปครับไข้หวัดใหญ่รัสเซียนะครับ รัสเซียฟลูนั่นเองนะครับ ในอันนี้เนี่ยระบาดในปีคริสต์ศักราช 1889 นะครับโดยการระบาดในครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นจากการแพร่เชื้อนะครับมาจากแถบไซบีเรียนและคาซัคสถานนั่นเองครับก่อนที่จะเข้าถึงเมืองมอสโกนะครับแล้วก็ลามไปหาฟินแลนด์โปแลนด์นะครับและสุดท้ายเนี่ยโรคไข้หวัดรัสเซียเนี่ยก็แพร่ขยายไปจนเต็มยุโรปภายในเวลา1ปีนะครับจากนั้นนะครับพอมันจองพื้นที่เต็มยุโรปแล้วนะครับไม่รอช้าครับมันก็ข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับไปที่แอฟริกาบ้างไปที่อเมริกาเหนือบ้างนะครับจนกระทั่งในปี 1890 เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้จำนวน 360,000 คนกันเลยทีเดียวนะครับ ลำดับต่อไปครับทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับมันดีนะครับก็คือไข้หวัดใหญ่สเปนนะครับหรือ Spanish Flu นะครับเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1918 นั่นเองครับไข้หวัดใหญ่สเปนนะครับเนี่ยเกิดขึ้นนะครับในช่วงสงครามโลกนะครับถ้าใครจำกันได้นะครับซึ่งเป็นเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่เกิดจากสัตว์ปีกนั่นเองครับและก็เป็นเหตุการณ์การระบาดที่เกิดขึ้นในโรคนี้และมีผู้เสียชีวิตมากมากมายนะครับต่อจากเหตุการณ์ Black Death นั่นเองซึ่งมีผู้เสียชีวิตนะครับจากการบันทึกไว้เนี่ยเกือบถึง50ล้านคนทั่วโลกกันเลยทีเดียวครับ จริงๆแล้วนะครับหลายทฤษฎีนะครับเขาก็บอกว่านะครับไอเชื้อไข้หวัดตัวนี้นะครับน่าจะมาจากไวรัสนะครับที่ติดมาจากแรงงานชาวจีนนะครับก่อนที่จะไปกลายพันธุ์ที่อเมริกาและ มาระบาดครั้งใหญ่ที่สุดครั้งแรกก็คือกรุงมาดริดจนได้ชื่อว่า Spanish Flu นั่นเองครับซึ่งเมื่อเริ่มการระบาดในกรุงมาดริดและขยายไปในทั่วสเปนแล้วนะครับ Spanish Flu นะครับก็ ขยายอิทธิพลนะครับไปครองยุโรปและไปอเมริกาแอฟริกานะครับเพียงแต่ว่า พอกลับไปแล้วเนี่ยครับไอสายพันธุ์เนี่ยมันร้ายแรงขึ้นครับร้ายแรงขึ้นอย่างมากนะครับกลายพันธุ์เหมือนกับโคโรนาที่เราได้รับกันอยู่ตอนนี้เลยครับหรือว่าโควิดที่มีสายพันธุ์ย่อยต่างๆมากมายนะครับซึ่งพอมันกลายพันธุ์และรุนแรงกว่าเดิมเนี่ยก็แน่นอนครับผู้เสียชีวิตทั่วโลกเนี่ยก็มากขึ้นนะครับซึ่งเรียกได้ว่ามากกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่1ในตอนนั้นอีกเป็นหลายเท่าพันเท่าเลยนะครับผมและเหตุการณ์นะครับก็คลี่คลายลงไปในปี 1919 อย่างลี้ลับนั่นเองครับ เอาละครับในอันดับต่อไปนะครับก็ยังเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกับ Spanish Flu นะครับนั่นก็คือไข้หวัดใหญ่เอเชียหรือที่เรารู้กันในนามไข้หวัดนกนั่นเองครับซึ่งเกิดขึ้นนะครับในปีค.ศ. 1957 ในตอนนั้นนะครับโดย Asian Flu นะครับระบาดครั้งแรกนะครับในฮ่องกงนะครับก่อนที่จะแพร่ไปสู่จีนและก็แน่นอนครับพอไปสู่จีนแล้วก็เรียกได้ว่า import กันไปทั่วโลกนะครับอย่างสหรัฐอเมริกาอังกฤษนะครับผู้เสียชีวิตใน Asian Flu เนี่ยเขาคำนวณกันโดยประมาณเนี่ย 1-4 ล้านคนนะครับแต่ว่าด้วยการที่ผ่าน Spanish Flu มานะครับการ pandemic ใหญ่มาครับทำให้โลกนะครับหรือว่ามนุษยชาตินะครับได้เรียนรู้และพัฒนาวิทยาการทางการแพทย์มากขึ้นนะครับจนมีการ ผลิตนะครับวัคซีนนะครับเพื่อยับยั้งการ ระบาดของ Asian Flu ได้ทำให้ ความเสียหายเนี่ยน้อยลงกว่า Spanish Flu เป็นอย่างมากนั่นเองครับ เอาละครับในอันดับต่อไปนะครับหลังจากที่เราฟังการระบาดที่เริ่มต้นจากเอเชียยุโรปยุโรปเอเชียและค่อยแพร่ไปทั่วโลกแล้วนะครับในอันดับนี้นะครับมาจากแอฟริกาเลยครับผมนั่นคือไวรัสอีโบลานั่นเองครับอีโบลาเนี่ยเกิดขึ้นในปี 1976 นะครับซึ่งเกิดระบาดครั้งแรกนะครับใน แม่น้ำสายหนึ่งในประเทศคองโกนะครับซึ่งแต่ก่อนนะครับแม่น้ำสายนี้นะครับเขาเรียกว่าประเทศสาธารณรัฐซาอีนั่นเองครับโดยพบว่านะครับมีการระบาดของไข้เลือดออกชนิดหนึ่งนะครับในปีนั้นเองขณะนั้นเนี่ยทั่วโลกก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็มันมีสาเหตุต้นตอมาจากอะไรนะครับอาการของอีโบลานะครับจะเริ่มขึ้นนะครับใน2วันถึง3สัปดาห์นะครับหลังจากที่เรานะครับได้รับไวรัสเข้าไปในร่างกายหรือไปสัมผัสไวรัสตัวนี้นะครับโดยจะมีอาการไข้นะครับเจ็บคอปวดกล้ามเนื้อปวดศีรษะจากนั้นก็ไปตามลำดับนะครับคลื่นไส้อาเจียนท้องร่วงนะครับและการทำหน้าที่ของตับและไตเนี่ยจะถูกด้อยค่าลงมานั่นเองครับซึ่งพอเกิดอาการต่างๆแล้วนะครับ ไวรัสอีโบลานะครับก็จะไปทำลายนะครับไปทำปัญหาให้เกิดเลือดออกภายในนะครับต่างครับทั้งใต้ผนังตานะครับอาเจียนเป็นเลือดนะครับหรือระบบการไหลเวียนโลหิตมีการขัดข้องนั่นเองครับต้องเรียกได้ว่าอีโบลาเนี่ย ในโรคอีโบลานะครับมีอัตราการตายสูงถึงระหว่าง 50-90% กันเลยทีเดียวนะครับพูดง่ายว่าถ้าเกิดเราติดเนี่ยเรามีโอกาส 50-50 เลยนะที่จะเสียชีวิตนะครับ ซึ่งมีผู้ป่วยเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าคนและเสียชีวิตประมาณ 10,000 กว่าคนนั่นเองครับ เอาละครับในลำดับต่อไปนะครับทุกท่านก็น่าจะได้รู้จักกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือไวรัส HIV หรือว่า AIDS นั่นเองนะครับซึ่งเกิดระบาดเนี่ยในช่วง 1981 นะครับโดย AIDS หรือเชื้อไวรัส HIV เนี่ยจะเป็นเชื้อนะครับที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยบกพร่องนะครับจนสุดท้ายในที่สุดนะครับเราจะเสียชีวิตจากภาวะโรคแทรกซ้อนนั่นเองครับซึ่งก็ว่ากันว่านะครับเชื้อนี้เนี่ยกลายพันธุ์มาจากไวรัสนะครับที่ทำให้เกิดโรคในสัตว์ประเภทลิงเช่นชิมแปนซีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย อาจติดเข้ามาในคนโดยเริ่มแรกนะครับเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในคนนั่นเองต่อมาก็กลายเป็นโรคเอดส์นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับการติดต่อของไวรัสนี้เนี่ยสาเหตุหลักมันเกิดมาจากอะไรครับเกิดมาจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าก่อนที่เราจะมีโรคเอดส์หรือ HIV เนี่ยโรคนี้เนี่ยการใส่ถุงยางหรือว่าการป้องกันยังเป็นไปได้น้อยมากนะครับของการเกิดขึ้นของมวลมนุษยชาตินี้นะครับแต่นอกจากการมีเพศสัมพันธ์แล้วนะครับ HIV เนี่ยยังติดจากแม่สู่ลูกนะครับถามว่าติดได้ยังไงนั่นก็คือการถ่ายโอนมาจากน้ำนมนะครับซึ่งแน่นอนครับแม่กับลูกถ้าเกิดลูกคลอดมาใช่ไหมครับแม่ก็ต้องให้นมลูกอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับและสาเหตุถัดมานะครับก็คือการใช้เข็มฉีดยานะครับร่วมกันนั่นเองนะครับเพราะว่าเลือดที่ปนเปื้อนเชื้อไวรัสที่คาอยู่ในเข็มหรือการไม่ทำความสะอาดเข็มฉีดยาหรืออะไรก็ตามนะครับก็จะทำให้โรคนี้นะครับแพร่ไปอย่างรวดเร็วได้นะครับอย่างเช่นการเสพสารเสพติดนะผ่านการฉีดเข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็ฮิตมากๆนะครับผม เอาละครับมาถึงรองอันดับสุดท้ายนะครับหรือรองอันดับหนึ่งนะครับในการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือโรคซาร์นั่นเองครับซึ่งซาร์นะครับเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเฉียบพลันร้ายแรงนะครับก็อยู่ในตระกูลเดียวกับโคโรนาไวรัสนั่นเองนะครับ โดยพบครั้งแรกนะครับที่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีนนะครับพอไปถึง จีนใช่ไหมครับระบาดไปก็ ฮ่องกงเวียดนามสิงคโปร์นะครับแล้วก็ระบาดไปทวีปอเมริกานะครับอย่างแคนาดาและก็แน่นอนที่สุดนะครับพอมันจับจองพื้นที่หมดแล้วมันก็ไปเรื่อยจนทั่วโลกนั่นเองครับนักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ขององค์กรอนามัยโลกเนี่ยหรือว่า WHO นะครับก็ระบุว่า ชนิดของไวรัสเนี่ยน่าจะมีต้นกำเนิดจากสัตว์มากกว่าคนนั่นเองนะครับซึ่งอาการของผู้ติดเชื้อนะครับไม่หนีหายหนีห่างจากโควิด -19 เลยครับก็คืออะไรครับคือการที่ไอหอบแห้งนะครับมีไข้นะครับ 38-40 องศาเซลเซียสนะครับ และ ปอดเนี่ยจะมีความผิดปกติดูคล้ายปอดบวมนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีอาการหนาวสั่นปวดศีรษะกล้ามเนื้อตึงเบื่ออาหารมึนงงและท้องร่วงนะครับแต่การเหล่านี้นะครับมันจะเกิดขึ้นหลังจากการฟักตัวของเชื้อแล้ว 2-7 วันและ 3-5 วันเป็นส่วนใหญ่นะครับถึงจะรู้ว่าอ๋อนี่เราเป็นซาร์นะครับผมแต่กระนั้นนะครับการระบาดของซาร์นะครับก็มีผู้เสียชีวิตนะครับไม่มากนะครับก็คือในจีนเนี่ย300กว่าคนแล้วก็ ทั่วโลกเนี่ยไม่ถึงพันนะครับแล้วก็ป่วยเนี่ยประมาณ 8,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยการพัฒนาของวงการการแพทย์ของทั่วโลกเนี่ยจากที่ผมบอกไปนะครับการยับยั้ง Asian flu นะครับมานะครับจนมาถึงซาร์จนมาถึงอะไรต่างๆครับก็วิวัฒนาการนะครับมีวัคซีนนะครับหลายประเภทแล้วนั่นเองในตอนนั้นนะครับแล้วรวมถึงวิธีการรักษาเครื่องมือการแพทย์ก็ทันสมัยเป็นอย่างมากครับผม เอาละครับในลำดับสุดท้ายนะครับก็คืออะไรครับไข้หวัดใหญ่ 2009 นั่นเองครับผมซึ่งไข้หวัดใหญ่ 2009 นะครับจัดอยู่ในกลุ่มไข้หวัดใหญ่กลุ่ม A นะครับหรือ H1N1 นะครับ ซึ่งมีรายงานนะครับพบเชื้อครั้งแรกนะครับในเดือนเมษายนนะครับปี 2552 นะครับ เริ่มแพร่ระบาดในเม็กซิโกสหรัฐก่อนที่จะแพร่ระบาดไปทั่วโลกนะครับและสายพันธุ์นี้เนี่ยก็มีองค์ประกอบผลรวมจากไข้หวัดใหญ่ในมนุษย์นะครับไข้หวัดนกที่พบในทวีปอเมริกาเหนือและก็ไข้หวัดหมูนะครับที่พบในทวีปเอเชียและยุโรปนั่นเองนะครับทำให้องค์กรอนามัยโลกนะครับต้องจับตามองนะครับการกลายพันธุ์ของไข้หวัดใหญ่ 2009 เป็นอย่างมากนั่นเองครับซึ่งถึงแม้ว่าฟังดูแล้วมันจะร้ายแรงใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับในยุคสมัยใหม่เนี่ยเทคโนโลยีการแพทย์นะครับก็ดีขึ้นแต่กันนั้นนะครับ CDC ครับจากสหรัฐอเมริกานะครับหรือสำนักงานควบคุมโรคนะครับคาดว่านะครับไข้หวัดใหญ่ 2009 เนี่ยค่าชีวิตประชากรโลกรวมโดยประมาณเนี่ยหลักประมาณสัก 200,000 กว่าคนครับแต่ WHO นะครับดันบอกว่ายืนยันนะครับการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ไม่ถึง 20,000 คนทั่วโลกนั่นเองครับเอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติศาสตร์การโรคระบาดนะครับหรือว่า pandemic ในโลกนี้ครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับไม่รวมโควิดนะครับผมแต่ทีนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้พูดไปตลอดนะครับก็คือวิทยาการทางการแพทย์รวมไปถึงการผลิตวัคซีนนะครับในการยับยั้งและป้องกันโรคนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าวัคซีนคืออะไรและทำไมเราถึงต้องฉีดวัคซีนนะครับวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ต้นทิปนะครับยำใหญ่ใส่เบิ่มๆครับเรามาพูดถึงเรื่องวัคซีนกันต่อดีกว่าครับผม เอาละครับวัคซีนนะครับคือสารชนิดหนึ่งนะครับที่ฉีดเข้าไปในร่างกายของเรานะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอะไรครับชีววัตถุนะครับหรือแอนติเจนนะครับที่ผลิตมาจากเชื้อโรคพิษของเชื้อโรคนะครับ ที่ทำให้ถูกยับยั้งให้ตายแล้วหรือ ยังไม่ตายแต่ไม่สามารถก่อโรคได้และเข้าไปสร้างนะครับภูมิคุ้มกันนะครับหรือเข้าไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้เรานั่นเองครับซึ่งภูมิคุ้มกันตรงนี้นะครับเราไม่สามารถสร้างเองได้ในตามธรรมชาตินะครับต้องมีการกระตุ้นนะครับหรือไปติดเชื้อมาแล้วนั่นเองครับผมซึ่งในปัจจุบันนะครับตั้งแต่อดีตเนี่ยก่อนหน้านี้การแบ่งประเภทวัคซีนนะก็จะแบ่งได้3อย่างนะครับก็คืออะไรครับวัคซีนเชื้อตายนะครับที่เรารู้จักกันนะครับแล้วก็วัคซีนที่เป็นเชื้อเป็นแบบอ่อนฤทธิ์นั่นเองครับแล้วก็ประเภทหนึ่งก็คือท็อกซอยนะครับผม แต่มาในปัจจุบันนะครับเรามีอีกประเภทหนึ่งก็คือวัคซีน mRNA นั่นเองครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆในตอนนี้นะครับก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเราดูจากต่างประเทศก็ได้ครับผมซึ่งในแต่ละประเภทของวัคซีนนะครับอย่างที่บอกไปครับก็มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับให้ร่างกายนะครับสามารถสร้างภูมิเพื่อต่อสู้กับเชื้อไวรัสหรือเชื้อโรคนะครับในตัวนั้นๆนะครับที่เราจะต้องได้รับเข้าไปนะครับและนอกจากการแบ่งประเภทการผลิตแล้วนะครับตั้งแต่ มีการผลิตวัคซีนมาในนานมเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีวัคซีนชนิดต่างๆนะครับมากมายเป็น10ชนิดเลยนะครับอย่างเช่นอะไรครับวัคซีนอีสุกอีใสวัคซีนสมองไข้อักเสบวัคซีนโรต้าวัคซีนหัดเยอรมันคางทูมป้องกันโปลิโอซึ่งในปัจจุบันก็ประสบความสำเร็จในการใช้อย่างยิ่งยวดนะครับผมทีนี้เรามาดูกันครับว่า เอ๊ะวัคซีนเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรนะครับและใครนะครับเป็นคนคิดและพัฒนานะครับถ้าจะว่าถึงว่าการเริ่มใช้จริงๆเนี่ยมันก็มีการบันทึกอย่างที่ไม่ชัดเจนต่างๆนานาครับตามบันทึกต่างๆครับแต่บันทึกที่ชัดเจนนะครับก็คือการพัฒนาในราวคริสตศตวรรษ 1770 นะครับโดยนายเอ็ดเวิร์ดเจนเนอร์นะครับผมนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับประสบความสำเร็จในการสกัดเชื้อ cowpox นะครับเพื่อป้องกันโรคฝีดาษหรือที่เรียกว่า smallpox ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตและพัฒนาวัคซีนนั่นเองครับโดยในระยะแรกนะครับ เอ็ดเวิร์ดเจนเนอร์เนี่ยเขาก็ใช้การทำอย่างเช่น ทำให้เชื้อเนี่ยมันตายแล้วนะครับหรือว่าใช้เชื้ออ่อนอย่างที่เราได้บอกไปนะครับประเภทการผลิตวัคซีนนั่นเองนะครับผมโดยปัจจุบันนะครับก็มีเทคโนโลยี recombinant นะครับเข้ามาทำนะครับแล้วก็ การสังเคราะห์แอนติเจนนะครับและการผลิต subunit วัคซีนอื่นๆอีกด้วยนะครับผมซึ่งคำว่าวัคซีนนะครับก็มันมาจากที่เอ็ดเวิร์ดนะครับใช้เชื้อ cowpox นะครับให้แก่มนุษย์โดยที่รากศัพท์เนี่ยมันก็มาเพี้ยนมาเรื่อยๆนะครับจากคำว่า vacca ซึ่งแปลว่างัวหรือ cow นั่นเองครับซึ่งมีความสัมพันธ์กับ เชื้อ cowpox นั่นเองครับจนสุดท้ายครับก็เรียกกันว่าวัคซีนนะครับผมและนี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาของการผลิตวัคซีนครั้งแรกนะครับว่ามาจากใครใช้ครั้งแรกที่ไหนใช้เชื้ออะไรนะครับทีนี้นะครับเมื่อมีวัคซีนแล้วแน่นอนครับต้องมีกลุ่ม anti-hero ออกมาแน่นอนครับก็คืออะไรครับลัทธิต่อต้านวัคซีนนั่นเองครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลัทธิต่อต้านวัคซีนครับหลังจากที่วัคซีนเนี่ยเริ่มพัฒนาขึ้นและถูกใช้อย่างแพร่หลายใช่ไหมครับก็ยังมีคนส่วนใหญ่นะครับที่เน้นการรักษาโดยวิธีโบราณอยู่นะครับอย่างเช่น การหลั่งเลือดนะครับการใช้หอยทากดูดบาดแผลนะครับหรือว่ายาสมุนไพรต่างๆหรือรวมไปถึงพิธีกรรมหมอผีหรือว่าไสยศาสตร์ต่างๆนั่นเองครับทำให้ กลุ่มคนเหล่านี้นะครับมีความเชื่อว่าวัคซีนนั่นแหละครับที่จะเป็นตัวการร้ายนะครับทำให้เกิดสิ่งผิดปกติต่างๆในร่างกายมากขึ้นนะครับผมซึ่งในช่วงแรกนะครับการต่อต้านวัคซีนเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนครับกระจัดกระจายกันไปตามภูมิประเทศต่างๆตามความเชื่อต่างๆครับแต่ในสหรัฐอเมริกาเองครับ นายวิลเลียมเทปนะครับถึงขั้นยอมลงทุนก่อตั้งสมาคม Anti-Vaccination Society of America เลยนะครับโดยก่อตั้งอย่างเป็นทางการเนี่ยในนิวยอร์กเมื่อปี 1879 ครับตัวสมาคมเนี่ยก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นนะครับก็มีเงินทุนเนี่ยเข้าสนับสนุนเพื่อจะทำไฮปาร์คทุกสัปดาห์ แล้วก็ออกหนังสือนิตยสารการแพร่เสียงทางวิทยุในสมัยนั้นนะครับเพื่อชวนเชื่อนะครับให้คนเนี่ยเข้ามาสนับสนุนลัทธิและก็ต่อต้านวัคซีนกันมากขึ้นถึงแม้ว่าในช่วงนั้นนะครับหลายมลรัฐเนี่ยมากกว่า 50% ครับจะออกกฎหมายนะครับเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะครับโดยมีการบังคับนะครับให้ฉีดวัคซีนอย่างจริงจังนะครับก็ยังไม่วายนะครับลัทธินี้ก็ยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ด้วยความที่เข้มข้นของกฎหมายของสหรัฐอเมริกาครับ กลุ่มนี้ก็ค่อยๆลงใต้ดินลงใต้ดินลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็มีความพยายามที่จะเผยแพร่ลัทธิต่อมาเรื่อยมาเรื่อยมานะครับผมแต่การที่แนวคิดนี้นะครับมันยังสามารถที่จะยังอยู่ในโลกใบนี้ได้เนี่ยมันก็มีหลายเหตุผลครับอย่างเช่นเหตุผลทางศาสนาเองนะครับยกตัวอย่างอย่างชาวยิวในอเมริกานะครับชาวยิวออร์โธดอกซ์นะครับซึ่งอาศัยอยู่ในบรุกลินนะครับก็มีความเชื่อนะครับว่าคนเรานะครับจะไม่สามารถนะครับฉีดสารใดๆก็ตามนะครับเข้าไปเป็นสารปนเปื้อนของร่างกายนะครับเพราะว่าร่างกายเราบริสุทธิ์เองก็ทำให้ย่านเนี้ยในบรุกลินนะครับย่านเป็นจุดระบาดของโรคหัดในครั้งหนึ่งที่ผ่านมาด้วยเช่นกันครับเพราะมีคนจำนวนมากนั้นไม่ยอมฉีดวัคซีนนั่นเองครับและยังมีเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อต้านการฉีดวัคซีนนะครับก็คือในปี 1998 นะครับจากบทความงานวิจัยและรายงานของนายแอนดี้เวกฟิลด์นะครับที่อังกฤษนะครับคือเขาเนี่ยทำการวิจัยนะครับแล้วก็เขียนบทความออกมานะครับเกี่ยวกับวัคซีน MMR นะครับซึ่งวัคซีน MMR ในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นวัคซีนที่ใช้ต่อสู้กับโรคหัดและก็จะฉีดให้เด็กนั่นเองครับผม ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำเขียนผลงานวิจัยนะครับว่าการฉีดวัคซีนเข้าไปเนี่ยมีสารปนเปื้อนต่างๆมากมายนะครับและทำให้เด็กเนี่ยเป็นออทิสติกด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เองนะครับทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับในอังกฤษนะครับเชื่อบทความนี้และความเชื่อมันก็เผยแพร่ออกไปทั่วยุโรปครับไม่เว้นแต่แม้แต่รัสเซียและก็ข้ามมายังอเมริกาด้วยครับเพราะในตอนนั้นนะครับเด็กเนี่ยมีโรคหัดระบาดเป็นอย่างมากนะครับในยุโรปนะครับแต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับศาลอังกฤษก็เพิกถอนใบอนุญาตทางการแพทย์ของนายแอนดี้เวกฟิลด์นะครับเพราะว่าตรวจพบว่างานวิจัยที่เขาเขียนเนี่ยเขารับเงินมาครับผมรับเงินมาเขียนนะครับให้ ด้อยค่าวัคซีน MMR ในตอนนั้นนะครับ ผมว่ามันคุ้นๆนะครับเหมือนกับ ที่ไหนที่หนึ่งในตอนนี้ในโลกนี้นะครับที่ด้อยค่าวัคซีน mRNA ครับที่ไหนไม่รู้ก็ฝากทุกคนไปดูให้ด้วยนะครับ อ่ะ พอ เหตุการณ์นี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีศาลตัดสินไปแล้วมีการฟ้องร้องมีการเพิกถอนใบอนุญาตอะไรต่างๆแล้วเนี่ยแต่ความเชื่อครับมันก็ไหลออกมาแล้วไงครับคนจำนวนมากเชื่อเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากครับไม่เว้นแม้แต่ความเชื่อนี้ไหลเข้ามาในไทยนะครับในปี 2017 โดยประมาณเนี่ยมีครูกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรากลุ่มหนึ่งครับนำบทความนี้มาแปลเป็นภาษาไทยครับและมีการแชร์ต่อๆกันมีการส่งต่อกันครับแล้วก็พยายามที่จะ เขาเรียกอะไรครับล้างสมองป้อนข้อมูลให้ผู้ปกครองเด็กเช่นกันครับว่าไอ้วัคซีน MMR หรือว่าวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีแต่โทษมีแต่ภัยนะครับผมซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะครับก็ยังมีบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับในสหรัฐอเมริกานะครับอย่างโดนัลด์ทรัมป์นี่ครับก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เชื่อนะครับในบทความของแอนดี้เวกฟิลด์เช่นกันครับทำให้นะครับทรัมป์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนนะครับการไม่ฉีดวัคซีนนั่นเองครับซึ่ง ผลพ่วงที่ตามมาจากการระบาดของโควิด -19 เนี่ยหลายท่านก็คงจะเห็นว่ามีประชาชนชาวสหรัฐอเมริกานะครับในบางมลรัฐนะครับที่สนับสนุนทรัมป์นั่นเองครับไม่ยอมที่จะฉีดวัคซีนครับไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตามนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการด้อยค่าวัคซีน mRNA อีกด้วยและเราก็จะเห็นว่าการระบาดเนี่ยก็จะระบาดเป็นจุดๆในหลังจากที่ทางมีการเปลี่ยนรัฐบาลเป็นโจไบเดนแล้วก็เร่งการฉีดวัคซีนนั่นเองครับผมทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าการต่อต้าน วัคซีนหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมี2ปัจจัยหลักก็คืออะไรครับความเชื่อทางศาสนาและก็การเขียนบทความหลอกลวงในทางวิทยาศาสตร์รวมถึงการปั้นงานวิจัยนั่นเองครับซึ่งบ้านเราเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่า คนที่ต่อต้านหรือว่าด้อยค่าวัคซีน mRNA เนี่ยได้รับข้อมูลประเภทไหนมานะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า โดนข้อมูลการปั้นงานวิจัยหรือเปล่าหรือข้อมูลทางศาสนานะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับวันนี้สำหรับ Demo Story ใน EP นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของโรคระบาดนะครับเรื่องของวัคซีนเรื่องของการต่อต้านวัคซีนครับก็ผมนะครับสเต็ปขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังมาจนถึงวินาทีนี้เลยนะครับยังไงสเต็ปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Demo Podcast ทาง YouTube Facebook Blogdic แล้วก็ Instagram ก็ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอ spoil กันเลยนะครับว่าในเดือนกันยาเนี่ยเดือนหน้านะครับ Demo Podcast จะกลับมาไลฟ์สดและมีการพูดคุยกันอีกครั้งนะครับก็ใครที่อยากจะเสนอความคิดเห็นนะครับหรือมีการอยากพูดคุยด้วยกันเนี่ยเป็นชุมชนเดียวกันกับของเรานะครับก็เตรียมรอไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศทาง Facebook กับ YouTube นี่นะครับยังไงวันนี้สเต็ปลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ